รูมคอฟฟส่งเสียงนะครับผมขายดีโคตรขายดีมากๆเอางี้รูมคอฟฟผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันดียังไงนะครับดีไม่ดีการันตีได้ยอดขาย1ล้าน6แสนชิ้นครับผมมาปลบเพอนพอนแล้วนะฮะคือดีมากๆอย่างที่ทุกคนรู้รูมคา e ฟก็คือกาแฟที่เป็นเดอะเบสแล้วนะครับผมนอกจากอร่อยนะฮะช่วยดูแลสุขภาพพวกเราดูแลรูปร่างนะครับผมแคลอรี่น้อยไม่มีไขมันทรานนะครับผม ทุกอย่างคือดีหมดจบอยู่ในรูมคอฟฟี่ฝากทุกคนด้วยครับผมนี่เป็นไงโอ้คบเลยเฮ้ยมันได้หมดเลยวะการขายของออนไลน์บริษัทต่างๆมีตั้งเยอะตั้งแยะดีไอคอนกรุ๊ปมันดีกว่าที่อื่นยังไงสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมได้มาทํางานที่ดีไอคอนกรุ๊ปนอกจากที่คุณคันแล้วก็ทุกคนพูดไปเรื่องของสินค้าอต้องมีคุณภาพนะครับผมเรื่องของผู้นาองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพนะฮะ เรื่องของบริษัทต,ต้องเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับความน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือ,น,อ,ถอนะฮะแต่ส่วนหนึ่งอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนทําการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทําไมเขาไม่มาทําที่ดีไอคอนกรุ๊ปวะผมหมายถึงว่าคนที่เขาทาอยู่ข้างนอกตอนนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่เล่นโลกโซเชียลครับผมก็คือผม,มเป็นคนที่ชอบถ่ายเฟซบ,บุ๊กเฟซบุ๊กดูสแกมชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะฮะผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับความตั้งใจเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขามีความ เขามีความมานะมีความอุตสาหะนะครับผมแต่สิ่งที่เขายังไม่มีไม่เหมือนพวกคุณที่อยู่ตรงนี้คืออะไรคืออาวุธครับคือเครื่องมือคือโปรเซสต่างๆที่ดีไอคอนกรุ๊ปจัดมาให้ทุกคนอยู่ตรงนี้จ,นจริงๆนะ,ะเ,นเพราะว่าทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วผมว่าหลายๆคนในที่อยู่ในที่นี้ก่อนที่จะเข้ามาในดีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยต้องผ่านจุดที่เคยต้องนั่งขายของเองนั่งแพ็คข,<อ>ของเอง น่งสต๊อกของเองเอสต๊อกล้นบ้านบางทีสต๊อกเนา่าสต๊อกอะไรอีกต้องส่งของเองแต่ก้าวแรกที่คุณเข้ามาเหยียบที่นี่คุณเจอกับระบบที่ชื่อว่า Dropship Fulfillment ก้าวแรกที่คุณมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ม่อค้าออนไลน์ตัวแทนจําหน่ายของเดลคอนกรุ๊ปคุณไม่ต้องมานั่งสต๊อกของเองแล้วครับคุณไม่ต้องแพ็คของเองคุณไม่ต้องส่งของเองคุณแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขายขายขายแล้วก็ขาย,แล,ขายแล้วก็รับเงินครับผมสุดยอด ชัดเจนไม่ต้องขยายความต่อมันง่ายอ่ะแล้วมผมไม่เข้าใจว่า like, ไอ้บ้าดีขนาดนี้แล้วทำไม <S <S 2> <S 2> ไม่มาเข้าดีไอคอนกุ๊กว่ะ